สวัสดีครับ ผมสารวุฒิบรรจุสุวรรณนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทเอเชียบิวประเทศไทยจำกัด วันนี้มีโอกาสได้พามาเยี่ยมชมบ้านลูกค้า ซึ่งเป็นบ้านของคุณวิเชียรธีรกุลชัยนะครับ ก่อนอื่นอยากจะให้พี่วิเชียรแนะนำตัวนิดนึงครับว่าพี่พี่วิเชียรเนี่ยทำอาชีพอะไร
สวัสดีครับผมวิเชียรธีรกุลชัยนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท ออคีประเทศไทยจำกัดแล้วก็ของอีกบริษัทหนึ่งก็คือบริษัทท็อปคลีน ประเทศไทยจำกัดนะฮะ ก็ ทำธุรกิจอยู่ในแวดวงของพวกโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ นะฮะพวกทำฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ หรือว่าพวกทำเซมิคอนดักเตอร์ เราก็จะ supply เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ พวกเครื่องมือเครื่องไม้ที่ใช้ใน clean room
อืมครับ
รวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการป้องกันไฟฟ้าสถิต ก็ก็ทำธุรกิจนี้มาก็ประมาณ ยี่สิบห้า ปีแล้วจนถึงปัจจุบัน
อ๋อ
นะครับ
ครับนี้เป็นบ้านอาของพี่วิเชียรนะครับ หลังสเกลค่อนข้างใหญ่ เนื้อที่อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่หลังนี้
เนื้อที่ที่ดินเองนะฮะเป็นขนาดหนึ่งไร่
โอ้
โดยมีกว้างสี่สิบยาวสี่สิบเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสพอดี
ครับ โอ้ที่ค่อนข้างสวยนะครับ อยู่แถวอยู่ในพื้นที่ตั้งอยู่ในซอยอ่อนนุช สี่สิบสี่ เดี๋ยวมาเริ่มเข้าเรื่องดูว่าพี่วิเชียรมีไอเดียยังไงถึงได้จ้างบริษัทออกแบบตกแต่งภายในทำไมไม่ไม่ไม่ซื้อของแล้วมาใส่เอง พี่วิเชียร ให้ความสำคัญกับนักออกแบบยังไงครับ หรือว่าการตกแต่งบ้านยังไงทำไมถึงต้องจ้างกลุ่มสถาปนิกหรือมัณฑนากรมาดูแล
อ๋อ ครับ ครับผมมีความเชื่อเพราะตัวผมเองเนี่ยผมเป็นวิศวกร ผมก็จะมีความเชื่อว่า งานแต่ละแขนงแต่ละด้านเนี่ยเขาก็จะมี expert เฉพาะทางซึ่งซึ่งซึ่งเขาสามารถจะบริหารจัดการอย่างผมเนี่ยเป็นวิศวกรไฟฟ้า ผมผมก็เชื่อมั่นว่าโอเคเราทำอยู่ใน field ของเราเรื่องอย่างอย่างธุรกิจของเราอย่างเรื่อง clean room เรื่องไฟฟ้าสถิต นะฮะเราก็คิดว่าเราเราเรียนรู้เราทำอะไรเกี่ยวกับธุรกิจนี้มานาน เราคิดว่าเราน่าจะ expert ทางด้านนี้
อ่าครับ
ขณะเดียวกันการสร้างบ้านหรือการทำงานตกแต่งภายในอะไรพวกนี้เนี่ย เราคิดว่าเขาก็จะต้องมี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 มัณฑนากรที่เขาจะเชี่ยวชาญตั้งแต่การออกแบบ จนมาถึงขั้นตอนของการสร้าง
ครับ
ผมเชื่อเชื่อว่าเขา จะต้องมีความสามารถเป็น expert ในด้านนั้นน่ะ
ครับ
ถ้าให้ผมไปซื้อมาเองหรือว่าอะไรมาวางใส่ใส่ใส่มันฟังก์ชันมันอาจจะได้ แต่เรื่องความสวยงามหรือความกลมกลืนของ
ดีไซน์ อ่าครับ
ของงานทั้งหมดแล้วเนี่ยมันอาจจะใช้ไม่ได้ นั่นเป็นที่มาว่าทำไมผมถึงต้องมาใช้ทาง
อ๋อ ถึงได้
เอเชียบิว
ครับ
ให้มาช่วยออกแบบแล้วก็จะสร้างตรงนี้ให้
ตกแต่งอ๋อครับแล้วก่อนหน้านี้พี่วิเชียรมีความรู้เรื่องงาน built-in ไหมครับว่า built-in มันมีกี่ประเภทอะไรยังไงหรือเคยมีประสบการณ์จากงานเฟอร์นิเจอร์ built-in บ้างไหมครับ ว่าความวุ่นวายหรือความยุ่งยากมันเป็นยังไง
เคยเคยได้เคยได้เห็นจากบ้านของญาติบ้างหรือบ้านของพรรคพวกบ้าง
ครับ ครับ
แล้วเราก็เคยเข้าไปดู อยู่นิดหน่อยอ่ะโอ้แต่ดูเหมือนมันจะค่อนข้างระบบเก่านะฮะ คือมันค่อนข้างจะโกลาหลพอสมควร
อ๋อยังไงครับพี่แบบ
โอ้โหทั้งฝุ่นทั้งอะไรนี่เยอะไปหมดเสียงเสริง
ครับ
บางทีก็ไปรบกวนข้างบ้านเขาอีกต่างหากซึ่งซึ่งเขาก็จะ
อืมครับ
complain
ครับ
แต่ว่าอย่างอย่างอย่างของ เอ ซี บิว เนี่ยก็ดีมีตรงที่ว่า ทางคุณวุฒิเองเนี่ยยังได้เชิญผมไปดูโรงงานก็ตั้งแต่ต้นให้เรามั่นใจว่าเออ
ครับ ครับ
งานเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้เครื่องจักร
ครับ
ตัดประกอบเพราะงั้นเนี่ย พวก precision ความความ ไซส์ขนาดอะไรพวกนี้
ครับ
มันจะค่อนข้างแม่น
ครับ
นะฮะมาประกอบเนี่ย ก็สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ใน
ครับ
ในระดับหนึ่งซึ่ง ซึ่งซึ่งอย่างอย่างอย่างการสร้างระบบเก่าเนี่ยผมมักจะเห็นปัญหาเยอะ
ครับ
นะฮะ ว่าอย่างเส้นสายดินฉากแนวบางทีมันไม่ได้
อ่าครับนี่ค่อนข้างชัดเลย
ผลสุดท้ายก็ต้องมานั่งแก้ไขกันหน้างาน
ครับ
ตามสภาพ
ครับ
ซึ่งออกมาบางทีมันก็จะมีจุด
อืม
จุดซึ่งจุดบอดให้เราเห็นอยู่
ครับก็เนี่ยครับข้อดีของระบบเก่า ก็จะแตกต่างข้อดีของระบบใหม่ซึ่งความถนัดของช่างของยุคเก่ากับยุคใหม่ก็จะแตกต่างกันซึ่งผมเองเนี่ยผมทำธุรกิจด้านนี้มาในกว่าสิบปีแล้วแต่ก่อนเนี่ยเราทำตั้งแต่ระบบเก่าซึ่งเราก็เจอปัญหาเยอะแยะมากมายจริงๆแล้วตอนที่เราออกแบบบ้านหลังนี้เราดีไซน์เป็นเป็นงานสเปคระบบเก่านะครับแต่พอดีเราได้เปลี่ยนแนวธุรกิจมาแล้วก็มาเริ่มรันด้วยเทคโนโลยีการผลิตใหม่ก็เลยใช้ระบบใหม่ในการผลิตบ้านหลังนี้แต่ว่าก่อนที่จะตัดสินใจเปลี่ยนให้ลูกค้าก็ผมก็จะเชิญพี่วิเชียรไปที่โรงงานเพื่อไปเยี่ยมชมระบบการผลิตของเราก่อนว่าระบบการผลิตรูปแบบใหม่มันเป็นยังไงข้อดีมันเป็นยังไงทั้งนวัตกรรมของไม้นวัตกรรมการผลิตระบบการติดตั้งมันดีกว่าหมดเลย แต่ก็ดีอย่างที่พี่วิเชียรเป็นคนที่แบบเปิดนะครับพี่วิเชียรจะให้โอกาสเราใหม่ๆเสมอแม้กระทั่งตัวอุปกรณ์บานพับลังลิ้นชักพี่วิเชียรชอบของใหม่หมดเลยซึ่งเราก็ใช้ระบบ soft close ทั้งหมดเลยทั้งหลังทั้งลังลิ้นชักบานพับ พวกนี้เป็นสิ่งที่แบบเป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งช่างรุ่นเก่าอาจจะแบบไม่ค่อยเปิด แล้วก็ทำให้เราเนี่ยแบบ co กับ co-branding กับช่างรุ่นเก่าเนี่ยยากเพราะฉะนั้นทีมงานของ เอเชียวิวเองเนี่ยถ้าได้เห็นทีมงานจะเห็นว่าน้องๆเราเนี่ยอายุยังไม่เยอะแต่ว่าประสบการณ์และก็การเรียนรู้เนี่ยเขาชอบ จนมาเห็น การทำงานของพี่วิเชียรเนี่ยเราผลิตงานทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดได้เห็นด้านหลังเราเนี่ยเป็นห้อง work in process เนี่ย จะสังเกตได้ว่าเหลี่ยมดิ่งฉากแนวของเราเนี่ยนี่ยังไม่ได้ตั้งบานแบบเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่คือการแขวนบานเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาตั้งบานจะเห็นว่าเหลี่ยมแนวดิ่งฉากเนี่ยมันจะค่อนข้างเป๊ะ อ่าถ้าเกิดว่าไปเทียบกับระบบเก่าเนี่ยอาจจะได้แบบนี้เหมือนกันแต่จะทำอย่างเงี้ยค่อนข้างยากเพราะระบบเก่าเวลาเขาทำงานเนี่ย คนทำกับเครื่องจักรทำเนี่ยไม่เหมือนกันคนทำเนี่ยเหลี่ยมดิ่งฉากแนวพวกนี้จะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างยากมากแล้วช่างเนี่ยจะมีตำราหลายๆตำราหลายๆศาสตร์มาทำงานรวมกันก็แบบคนนั้นก็อิงตำรานี้คนนี้ก็อิงตำรานี้แต่ไม่เหมือนกับระบบใหม่ระบบใหม่นี่คือใช้สูตรเดียวกันผลงานออกมาจากซอฟต์แวร์เดียวกันช่างมีหน้าที่แค่ผลิตตามแบบเท่านั้นเพราะฉะนั้นจะทำให้งานทุกอย่างที่ถอดมาจากซอฟต์แวร์มันค่อนข้างเป๊ะ แล้วพี่วิเชียร รู้สึกยังไงบ้างครับได้ได้ ได้เห็นกระบวนการทำงานของของน้องๆของทีมงานติดตั้งครับรู้สึกว่าบ้าน ออกมาประทับใจไหมครับในในระหว่างช่วงการติดตั้งอะไรเงี้ยครับ
ครับก็ ดูเหมือนว่ามัน มันไม่มีความโกลาหล นะฮะหลังจากที่เขาเขาตัด สำเร็จอะไรกับมีอะไรมาจากโรงงานแล้วก็เริ่มมานั่งประกอบเป็นชิ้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 นซึ่งมันก็จะไม่ได้มีฝุ่น
ครับ
มีอะไรซึ่งหรือเสียงหรืออะไรมากมายซึ่งอาจจะไปรบกวนข้างบ้านเขาด้วย
ครับ
หรือแม้กระทั่งตัวเจ้าของบ้านเองเนี่ยบางทีเข้ามาทีอาจจะต้อง ต้องต้องมานั่งใส่เฟสมาสก์บ้างเพื่อกันฝุ่นกันอะไรแต่อันนี้เนี่ย
อ่า
ดูแล้วระบบมันจะค่อนข้าง เป็นระเบียบ
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่อง ประโยชน์ใช้สอยอะไรพวกนี้เนี่ย
ครับ
มันก็ยังมีอยู่แล้วก็ดีพอสมควร
ครับ
ซึ่งซึ่งตัวผมเองผมจะเน้นในคุณวุฒิเสมอว่าผมต้องการประโยชน์ใช้สอยเนี่ยเป็นหลัก
ครับ ครับ
แล้วก็สวยเนี่ยจะเป็นรองกว่าประโยชน์ใช้สอย
อ่าครับ
นะฮะอันนี้คือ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 หลักการของตัวผมเอง
ครับ
นะครับขอให้ประโยชน์ใช้สอยมาเป็นที่หนึ่งความสวยมาตามมา
สามสอง
แต่ว่าถ้ามาได้ทั้งสองอย่างพร้อมกันอันนั้นคือ perfect ที่สุดนะครับ
perfect <laughs> แต่เรามาทำในระหว่างการทำงานบ้านหลังนี้ผมยอมรับอยู่ข้อหนึ่งว่าผมได้ประโยชน์จากไอเดียของพี่วิเชียรเนี่ยค่อนข้างหลายอย่างเลยพี่วิเชียรจะเป็นคนที่แบบมอง detail ได้แบบแม่นยำมากซึ่งเราก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับบ้านหลังอื่นของลูกค้าท่านต่อไปนะครับลูกค้าท่านอื่นก็ชื่นชอบไอเดียของพี่วิเชียรอย่างเช่นตัวด้านหลังเรานะครับตัวแผ่นไม้ที่เห็นเนี่ยสามารถเปิดสไลด์ได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูนิดนึงนะครับนี่เป็นไอเดียที่วิเชียรกัน อ่าตัวนี้นะครับสามารถเปิดเปิดได้อ่าอย่างกรณีลูกค้าเนี่ยนอนอยู่กลางคืน หรือว่ามีใครเอ่อเป็นที่น่าสังเกตตอนกลางคืนกลางค่ำกลางคืนเราสามารถเปิดหน้าต่างเพื่อ ฝั่งข้างนอกเนี่ยเห็นเราว่าเรามีคนอยู่ในบ้านนะเนี่ยมันก็เป็นข้อดีส่วนในช่วงเวลาที่แบบเราอยากไปเวรเราก็สามารถปิดตรงนี้ได้เลย อ่านะฮะ แต่ตรงนี้จริงๆนะเราต้องมีกระจกกันแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ติดตั้งนะฮะซึ่งไอเดียเนี้ยผมเอาไปใช้กับบ้าน สองสามหลังนะฮะลูกค้ารู้สึกจะแบบชื่นชอบไอเดียนี้มากๆเลยก็ต้องขอขอบคุณพี่วิเชียรด้วยนะครับที่ให้ไอเดียแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เราไปประยุกต์ต่อกับงานบ้านหลังอื่นๆได้
อันนี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างของที่เมื่อกี้ผมกล่าวถึงว่า
นะครับ
มันมีประโยชน์ใช้สอยด้วย
ครับ
แล้วขณะเดียวกันมันก็มีความสวยงามเป็น two in one ในเวลาเดียวกัน
ครับ ครับ
ตรงนี้ซึ่งผมจะเน้นอยู่
<laughs> ครับ
นะฮะ
อ่าส่วนเดี๋ยว หลังจากนี้ไปใช้เวลาสักประมาณสิ้นเดือนก็สิบกว่าวันบ้านหลังนี้จะเสร็จเดี๋ยวอาจจะขออนุญาตมาถ่ายทำตอนที่เสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรวบรวมผลงานให้กับแฟนเพจของเราดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามขอบคุณครับ
สวัสดีครับ